Samsung Galaxy Buds สาม FE เบสแน่น มี เอ เอ็น ซี มาพร้อม Blade Design ควบคุมง่ายผ่านก้านหูฟัง เรียกใช้ Gemini ได้ทันที สบายดีนะครับพัดรอยแซนครับ อยู่กับ Samsung Galaxy Buds สาม FE ต้องบอกว่าช่วงนี้ครับ Samsung เปิดตัวอุปกรณ์หลายอย่างมากครับตั้งแต่แท็บ เอส สิบเอ็ด ก็มาใช่ไหม แล้วก็ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า FE เช่นเดียวกับตัว Buds Core ครับหูฟังสุดคุ้มไป แต่ครั้งนี้ครับ ถึงคิวของ Galaxy Buds สาม FE ที่ลือกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งถ้าเกิดดูจากตัวกล่องแล้วก็ดีไซน์ของตัวหูฟังนะครับ อันนี้ก็จะมาเป็นแบบ Blade Design ก็คือมีก้านนะครับอารมณ์เหมือนเป็นลูกผสมนะครับ ก็คือมีลักษณะของตัวก้านแบบ blade ไม่ได้มีไฟนะครับ เหมือนกับตัวของ Galaxy Buds สาม เนาะ แต่ว่าได้ความเป็น In-ear เหมือนกับ Buds สาม Pro มาพร้อมกับ driver ขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งจากที่ลองฟังมาแล้วนะครับ ทั้งผมแล้วก็น้องๆในทีมเนี่ย พอกด play ไปนะครับ ความรู้สึกแรกที่กระแทกเข้ามาหาเราก็คือ นี่แหละครับ เสียงเบส เบสมีความลึกครับ แต่นุ่ม แต่มันส่งพลังของความลึกตัวเบสเนี่ยเข้าไปที่หูเข้าไปที่ใจครับ ใครที่ฟังพวกเพลงในสไตล์ อี ดี เอ็ม นะครับ ผมว่าอันเนี้ยเป็นหูฟังที่ฟังพวกเสียง beat เสียงเบสได้เพลินๆเรื่อยๆ ไม่ได้เหมือนกับหูฟังบางตัวที่พอฟังไปแล้ว พอเบสมันจัดเกินไปมันแน่นแล้วมันปวดหู ตัวนี้คือมาแนวนุ่มๆหน่อยครับ ฟังได้สบายๆ และตัวค่า Equalizer นะครับ ตัว Standard ที่เปิดมาให้ตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าในโซนของเสียงกลางกับเสียงแหลมนะค่อนข้างจะมาในแนว normalize ก็คือมาแบบกลางๆครับ ไม่ได้เด่นออกมาเหมือนกับเสียงเบส แต่ในขณะเดียวกันนะครับ เรื่องของมิติเสียง stage ของ sound เนี่ยค่อนข้างจะกว้างครับ คือฟังรู้สึกว่ามีความลึกมีเรื่องของมิติซ้ายขวา center ค่อนข้างชัด และในส่วนของเสียงหรือว่า sound ที่ได้ครับ จากการทดลองฟังทั้งแบบเบาๆหน่อยกลางๆ หรือว่าเปิดให้ดังหูระเบิดกันไปเนี่ย ตัวของเสียงยังคงคุณภาพไม่ได้ดีนะครับ ไม่จะเปิดฟังที่ระดับไหนก็ตาม ไม่ได้มีอาการเพี้ยน มีแตกพร่าหรือว่าเสียงไหนที่มันหายไประหว่างการปรับระดับเสียง และตัวหูฟัง Buds สาม FE ครับ อันนี้ก็ให้น้องๆในทีมนะครับหลายๆคนได้ลองฟังกัน คนที่ชอบฟังพวกเพลงในสไตล์ T-pop Pop Rock อะไรพวกนี้นะครับ ในขณะเดียวกันคนที่ฟังพวกเพลงในสไตล์แบบ classical ในสไตล์แจ๊สที่มีพวกเครื่องดนตรีมากๆหน่อยเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าโทนเสียงในย่านแหลม บางทีมันไปไม่สุดหรือว่าไปไม่ถึงนะครับ อันนี้ถ้าเกิดมีการปรับ อี คิว ก็จะพอช่วยได้บ้าง ซึ่งเราสามารถจะเลือกปรับได้นะครับ โดยจะมี preset มาให้เลือกครับ ทั้ง Bass Boost นะครับ Smooth Dynamic Clear Treble Boost หรือจะเลือก Custom ปรับย่านความถี่ทั้ง เก้า ด้วยตัวเองก็ได้ จากตรงนี้เห็นว่ามี Earbud Fit test นะครับ เพื่อจะเป็นการเช็คว่าเราใส่หูฟังเนี่ยแน่นกับหูดีหรือเปล่า เพราะนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเสียงที่เราฟังนะครับ เช่นเดียวกับตัวของ เอ เอ็น ซี ตัดเสียงรบกวน แล้วก็ Ambient Mode อย่างเนี้ยผมเช็คแล้วปรากฏว่าหูซ้ายผมใส่ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ครับ เราก็ลองปรับใหม่ แล้วก็ลองอีกรอบหนึ่ง น่ารอบนี้คือหูฟังแน่นทั้งสองข้างแล้ว แล้วก็จะมีฟีเจอร์อย่างพวก สามร้อยหกสิบ Audio นะครับ แบบฟังเสียงเป็น สามร้อยหกสิบ องศา หรือว่าพวก Spatial Audio ด้วย อันนี้แล้วแต่คนชอบครับ ถ้าเกิดชอบก็สามารถเลือกเปิดใช้งานตัวนี้ได้ มาต่อที่เรื่องของ เอ เอ็น ซี ครับ การตัดเสียงรบกวนรอบข้างครับ ตัวของ Buds สาม FE เนี่ย เราสามารถจะเลือกเปลี่ยนโหมดพวกนี้ได้นะครับ มีทั้ง เอ เอ็น ซี แล้วก็ Ambient สามารถตั้งค่าตัวของก้านในการกดหรือว่าแตะเพื่อเปลี่ยนโหมดได้ โดยมีเลือกทั้งหมด ห้า ระดับ อยากให้ตัดเสียงรบกวนมากน้อยแค่ไหนก็เลือกปรับตรงบาร์ด้านล่างตรงนี้นะครับ ในโหมด เอ เอ็น ซี ถ้าเลือกบวก ห้า เลยเนี่ย มันสามารถกรองเสียงได้ดังระดับ สามสิบสอง เดซิเบลนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว Ambient Sound นะครับ เป็นการเปิดไมโครโฟนเพื่อช่วยรับเสียงรอบข้างเข้ามา ถ้าเกิดเราเลือกเปิดไม่ได้บวก ห้า ไมค์ก็จะมีการดูดเสียงรอบข้างเข้ามาค่อนข้างจะดังนิดนึง ซึ่งจากที่ลองฟังนะครับ ถ้าบวก ห้า เนี่ย เสียงที่เข้ามาก็จะมีความเป็นดิจิตอลเล็กน้อย แต่ก็ถือว่าฟังได้แล้วก็ยังเป็นเสียงเหมือนกับเจ้าของเสียงอยู่ การควบคุมตัวหูฟังครับ ก็จะมีลูดที่บริเวณก้านครับ ขึ้นลงเป็นการปรับเพิ่มลดเสียงแบบนี้ เนี่ยผมลูดลงนี้ปุ๊บก็ลดเสียงนะครับ ลูดขึ้นก็เพิ่มเสียง แล้วก็ใช้งานได้ทั้งสองฝั่ง จะหูซ้ายหรือหูขวาก็ทำได้เหมือนกัน และถ้าบีบหนึ่งครั้งก็จะเป็นการเล่นหรือว่าหยุดเพลง ถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนโหมดจาก เอ เอ็น ซี เป็น Ambient ก็แค่บีบค้างเอาไว้ ซึ่งตรงนี้สามารถจะ custom ครับเรื่องของการควบคุมได้ อาจจะเลือกปรับให้หูซ้ายเป็นการควบคุม เอ เอ็น ซี Ambient แล้วก็หูขวาเนี่ยเป็นการเรียกพวก Gemini หรือว่า Bixby ก็ได้ อย่างตัวนี้นะครับจะเห็นว่ามี Interpreter หรือว่าเหมือนกับเป็นแอปล่ามด้วย เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าเวลาใช้งานจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็บีบด้านขวาค้างเอาไว้ ก็จะเข้าโหมด Interpreter ทันทีนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถเลือกภาษาได้ โดยตอนนี้ภาษาที่รองรับนี่โอ้โหมีเพียบเลยครับ
Now that the language supports it, oh my, there are plenty of them.
เฮ้ยแปลเก่งว่ะ เฮ้ย ตะกี้เราเหมือนกับเป็นคำอุทานด้วยมันแปลเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างดีเลย เฮ้ย เจ๋ง ในการเชื่อมต่อ Galaxy Buds สาม FE นะครับ กับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย Samsung ด้วยกันคือเปิดฝาปุ๊บ เด้ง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 หมดเลยครับ พร้อมจะกดเชื่อมต่อหรือ pair กับเครื่องไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเคยมีการ pair หรือจับคู่ไปแล้วครั้งหนึ่งครับ ก็สามารถจะเอาฟังใส่เข้าไปที่ตัวของเคสเหมือนเดิม แล้วก็ปุ่มด้านล่างตรงนี้ครับ กดค้างเอาไว้จนไฟสีน้ำเงินติด แล้วจะเข้าสู่ pairing mode คราวนี้ก็สามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ของ Samsung ได้แล้ว และตอนนี้ครับ Samsung ก็สามารถจะเชื่อมต่อกับ Ecosystem ของตัวเองทั้งหมดได้ ถ้าเกิดเรามีอุปกรณ์อย่างเช่น ตัวของ Galaxy เอส ยี่สิบห้า FE ครับเชื่อมต่ออยู่แล้ว บน Samsung ไอ ดี เดียวกันนะครับ แต่เป็นแท็บ เอส สิบเอ็ด หรือตัว Ultra เนี่ยก็สามารถสวิตช์การใช้งานได้ทันทีนะครับ อย่างเช่นเราอาจจะดูหนังหรือว่าดู Netflix บนตัวของแท็บ เอส สิบเอ็ด Ultra อยู่ แล้วเผอิญว่ามีคนโทรเข้ามาที่ตัวของ เอส ยี่สิบห้า FE ครับ พอเรากดรับสายนะครับ มันก็สวิตช์เสียงครับ จากที่เราดูบนแท็บ เอส สิบเอ็ด Ultra อยู่ มาเป็นการพูดคุยโทรศัพท์ผ่าน เอส ยี่สิบห้า FE ได้เลย พูดถึง Galaxy เอ ไอ แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูเรื่องของการเรียกใช้ Gemini อันนี้คือสามารถจะตั้งค่าจากตัวหูฟังได้เหมือนกันนะครับ เราแค่แค่เปิดให้สิทธิ์ในการเชื่อมต่อเข้าถึงตัวของ Gemini ครับ เสร็จแล้วคราวนี้พอเราบีบหูข้างซ้ายครับตามที่ตั้งค่าไว้ตะกี้นี้ ก็เรียก Gemini ขึ้นมาเลย เราสามารถเรียกใช้งาน Gemini ครับผ่าน Buds สาม FE ได้ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่ามือถือหรือว่าแท็บเล็ตของเราเนี่ยต้องเป็น One ยู ไอ แปด ก่อน ส่วนไมโครโฟนของ Buds สาม FE เนี่ยมีทั้งหมด สาม ตำแหน่งครับ เอาไว้ใช้ในการพูดคุยบันทึกเสียงก็ตัดเสียงรบกวนรอบข้างออกไปนะครับ เดี๋ยวลองฟังเนื้อเสียงจากตัวไมโครโฟนก่อนว่าออกมาจะเป็นยังไงครับ
อันนี้ก็เป็นเสียงจากการอัดวิดีโอนะครับบริเวณข้างถนนเลย เพื่อจะลองดูว่าถ้าเกิดเราเดินข้างถนนแล้วคุยโทรศัพท์อยู่เสียงที่เข้าไปเนี่ยมันดังมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวจะลองเทียบกับการที่เราใส่ตัว Galaxy Buds สาม FE และอัดจากไมโครโฟนของตัวหูฟังกันดูครับ นี่เลยครับที่มุมเดียวกันนะครับผมลองอัดเสียงจากตัวไมโครโฟนของหูฟัง Galaxy Buds สาม FE อันนี้แทนนะครับ หลักๆก็เพื่อจะลอง test ว่าถ้าเกิดใช้หูฟังในการพูดคุยหรือว่ารับสายเนี่ยมันสามารถกรองเสียงภายนอกได้ดีแค่ไหนนั่นเองครับ
ต้องบอกว่าตัวของ Galaxy Buds สาม FE นะครับเป็นหูฟังที่ เอาจริงคือฟังเพลงอะไรพวกนี้ฟังง่ายฟังสนุกดูหนังก็ได้นะครับ เพราะว่าย่านของเสียงความถี่เนี่ยค่อนข้างจะกว้าง มิติถือว่าทำได้ดี แล้วก็เรื่องของ direction เสียงเนี่ยหรือว่าหนังที่มีพวกระบบเสียงแบบรอบทิศทางครับ อันนี้คือดูแล้วเพลินมากๆ ส่วนใครที่เป็นสายออกกำลังกายออกไปวิ่งกันนะครับ โดยตัวหูฟังเองนะครับก็รองรับมาตรฐาน ไอ พี ห้าสี่ ในการทนน้ำทนฝุ่นครับคือสามารถวิ่งกลางสายฝนโดนพวกละอองน้ำโดนอะไรพวกนี้ได้ไม่เป็นไร ส่วนเรื่องตัวแบตเตอรี่ครับ ถ้าเกิดเราเปิดใช้งานพร้อมกับ เอ เอ็น ซี ตัดเสียงรบกวนไปด้วยเนี่ย มันใช้ได้ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง ที่ระดับเสียงกลางๆนะ ไม่ได้เปิดเสียงดังมาก แต่ถ้าเกิดไม่ได้เปิด เอ เอ็น ซี หรือตัว Ambient นะครับ สามารถยืดอายุการใช้งานเพิ่มขึ้นไปได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเลยทีเดียว และตัว Charging Case นะครับ ก็มีแบตเตอรี่สามารถชาร์จกลับให้หูฟังได้ประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งทำให้แบตเตอรี่และการใช้งานโดยรวมนะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้สูงสุด ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับระดับเสียงว่าเราเปิดดังเบาแค่ไหน และเปิดใช้งาน เอ เอ็น ซี ด้วยหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเป็นการคุยโทรศัพท์นะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยอาจจะอยู่ได้ประมาณ สี่ ชั่วโมง แล้วก็ที่ตัวตลับของ Buds สาม FE นะครับ ไม่รองรับการชาร์จไร้สาย ไม่เหมือน Buds สาม กับ Buds สาม Pro ส่วนการเชื่อมต่อนะครับตัวนี้รองรับเป็น Bluetooth ห้าจุดสี่ โดยราคาของ Galaxy Buds สาม FE นะครับอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท ใครที่มาจาก Buds FE ตัวเก่าเนี่ยรุ่นนี้อัปเกรดหลายด้านเลยครับ ทั้งเรื่องของการทนน้ำทนฝุ่นที่ดีขึ้น พลังเสียงย่านที่กว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับ รวมถึงไมโครโฟนที่พอเป็นลักษณะของ blade design มีก้านแบบนี้แล้วเนี่ยมันจับเสียงได้ดีขึ้น แล้วถ้าเกิดจะเทียบกับ Buds สาม หรือ Buds สาม Pro นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าตัว Buds สาม Pro เนี่ยมันมีสอง driver เลยให้รายละเอียดเสียงที่ดีกว่า รองรับเสียงระดับ ยี่สิบสี่ บิต Hi-Fi แล้วก็มี Adaptive เอ เอ็น ซี ด้วย ส่วน Buds สาม FE นะครับ ก็ต้องบอกว่าเรื่องของการฟังเพลง มิติเสียง เรื่องเป็นหูฟังที่ฟังสนุกฟังเพลิน และราคาเองก็คุ้มกับฟีเจอร์ที่ให้มา ส่วนใครที่เห็นว่าเฮ้ยมันมีก้านมีแถบเหมือนกันเนี่ยมันมีไฟเหมือนกับตัว Buds สาม Pro หรือเปล่า อันนี้ไม่ได้มีไฟนะครับ ไม่สามารถเปิดปิดได้ อย่างที่บอกครับว่า Buds สาม FE มีให้เลือก สอง สี ก็คือจะมีสีดำแล้วก็ตัวสีเทาที่เป็นลักษณะของ Two Tone นะครับลองมาดูแล้วกันว่าชอบสีไหน วันนี้ผมพัดของทีม droidsans ครับลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้า ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับช่องดรอยแซนด้วยแล้วกัน ใครสนใจอยากได้แล้วก็สามารถกดที่ตะกร้าได้นะครับ สวัสดีครับ